จะไม่ไม่ใช้ทุ่นหลอดนะครับทุ่นหลอดเนี่ยจริงๆเขาสามารถตกไม้ตายตัวเขาตัวเขาสลิมจริงสลิมสลิมตามหลอดนะครับแต่ว่าเหมาะกับตกไม้ตายนะครับเพราะว่าแรงแรงถอนเขาค่อนข้างจะจะเยอะนะ น้ำมันไม่ได้ลึกมากนะเดี๋ยวลึกลึกทุ่นนิดนึงนะครับ น้ำไม่ลึกมาก ตัวนี้มันหางโป่งนะ เออเป็นหางตันเนี่ยโอ้โหอันนี้มันมันเป็นทุ่นน้ำลึกนะครับมันทุ่นน้ำลึกเหมาะกับน้ำลึก เอ๊ะถ้าตัวนี้ล่ะ นี่เบอร์ไหน อ๋อตัวนี้ดีกว่าหางสั้นดีกว่า น่าจะตัวนี้น่าจะตัวนี้น่าจะเหมาะนะครับ ขาสั้นๆนี้นะ เพื่อให้เขาลงตั้งฉาก นี่ทุ่นไม้ตายเราเทียบทุ่นเลยนะครับระดับน้ำเราอยู่ตรงไม้ตายอยู่ประมาณนี้นะครับอยู่แถวๆนี้นะอยู่ต่ำกว่าตรงนี้นิดนึงนะครับ ทุ่นเรายาวนี้อ่ะอันนี้ก็คือระดับน้ำนี่ก็อาจจะต้องรูดลงนิดนึงนะครับ เรารูดลงประมาณสักสองเซนก่อนนะพอระดับน้ำอยู่ประมาณนี้นะครับ ถอยเลยน่าจะจมนะครับตัวนี้น่าจะจมเพราะว่า ทุ่นตัวที่เราถอดออกกินตะกั่วเยอะกว่านะครับ ก็ถอดออกนี้เลย แล้วก็ลูดตัวนี้ลงมานะครับลูดลงมาเลย ยี่สิบเซนเลยนะครับเพื่อการันตีว่ายังไงก็ตาเบ็ดเราลอยอยู่กลางน้ำนะเราจะเซตที่สามข้อสี่นะครับ ตั้งสามตกสามประมาณนั้นนะครับอ่า หรือจะตกสี่ตกห้าก็ได้ครับ เดี๋ยวดูว่าเราอยู่ประมาณไหนอ้าวลงบืดเลยโอเค ถือว่ากินตะกั่วน้อยนะครับไม่น่าจะไม่ถึงตัวนี้น่าจะไม่ถึงเอ่อ ไม่ถึงหนึ่งกรัมนะครับน่าจะไม่ถึงหนึ่งกรัมนะ ตัวนี้น่าจะไม่ถึงหนึ่งกรัมนะครับ เอาละใกล้เคียงนะ ตัดออกอีกหน่อยนะครับ ต้องตัดออกอีกนะครับ ตั้งสามตกสามตั้ง สี่ตกสี่ก็ได้ไม่ได้ซีเรียสมากนะครับ ตอนนี้เป็นการชั่งทุ่นนะครับรวมตาเบ็ดนะ อ่าเราต้องการให้ลอยสามข้อสี่ข้อนะครับแล้วเราก็จะลูดไปตกที่สามข้อสี่ข้อนั่นแหละครับ ก็เป็น balance แตะนะตั้งสามตกสามอะไรประมาณนั้นนะครับ นี่ใช้ได้แล้วนะครับนี่ สามข้อนะพี่น้องสามข้อนะเราก็ตุกสายดูดีจมหมดแล้วนะครับประมาณสามข้อนะเอาละ สามข้อ ระดับน้ำเรารู้อยู่แล้วอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็ความยาวชิ่งเราก็ประมาณแปดเก้าเซนแล้วก็ลูดๆหานะครับ ลูดๆหาแล้วทอยได้เลยนะครับทอยได้เลย จะลอยสี่ข้อห้าข้อก็ยังได้นะครับสองข้อก็ยังได้อยู่นะครับได้หมดนะครับ เอาละเกี่ยวกุ้งไปเลยนะครับ มันจะค่อยๆสโลว์ลงนะ มีโอกาสที่ปลาจะฉวยกลางน้ำได้ด้วยนะครับอ้าวละไปเลย เสียงตู้คอนเทนเนอร์จะดังนิดนึงนะครับ เอาทุ่นเห็นไหมเอ่ยทุ่นเห็นไหมอยู่ไหน อ่าเขาจะลงช้านิดนึงนะครับพี่น้องจะลงช้านิดนึงนะขาเขาสั้นนะครับพอขาเขาสั้นเนี่ยเขาเรียก balance ทุ่นนะครับ balance ทุ่นเนี่ยมันจะทำให้เขาเขาลงช้านะ ทำให้เขาลงช้านะครับ สักครู่นะ มันไม่ชัดเลยเออ
Oh, wow.
ไม่ชัดเลยละพ่อเออ เอา อันนี้ก็ เป็นการประมาณตั้งตั้งสามตกสี่นะครับก็ถือว่าจะเป็นคล้ายๆสไตล์จีนนิดๆนะครับเขาดูดปุ๊บจะตอกสวนเลยนะครับ พี่น้องดูดีๆนะอ่าการทุ่นจะคนละแบบแล้วนะครับ จะเป็นการชิงจังหวะนะครับ แต่ชิงจังหวะนะ ไปแล้วครับเนี่ย ไปแล้วนะเมื่อกี้ไปแล้วนะนี่ไปแล้วครับ อ้าวมีอาการนะมีอาการดีกว่าไม้ตายนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะ แต่เราก็ต้องระวังปลาเล็กด้วยนะเป็นปลาเล็กหรือเปล่านะครับ เราให้เขาสามพอดีเราก็รูดลงอีกนิดนึงนะครับรูดลงได้อ่า มันจะเป็น balance แตะนะ เราตั้งสามไปตกสี่มันก็จะเป็นสไตล์จีนนะครับเหมือนตั้งหนึ่งตกสามนะครับ เอาละเกี่ยวกุ้งแบบนี้โอ้โหดูเม็ดสิ มันมีปลามาเก็บเศษนะเป็นปลาใหญ่นะครับ มันน่าจะเป็นพวกนวลจันทร์นะครับมันนวลจันทร์นะอย่าดีใจว่าเป็นปลานิลนะครับ เป็นพวกนวลจันทร์นะ ปลามันจะมีโอกาสฉวยนะครับถ้าทุ่นเราลงแบบนี้นะ เวลาปลาเคี้ยวๆมีปลากินกลางน้ำเช็คกลางน้ำได้นะว่ามันจะมีโอกาสปลากินกลางน้ำไหมนะครับ ไปแล้วนะพี่น้อง อืมเมื่อกี้มันเบียดนะพี่น้องมัน หมอนหมิ่นกำลังเซตกล้องอยู่นะครับ พี่น้องอาจจะตาลายนิดนึงนะกล้องกล้องหลังมันจะเอียงๆนะครับ โอ้โหเมื่อกี้มันมันเบียดมันมันมันอยู่กลางน้ำนะครับ มันไม่ได้กินนะครับไม่ถึงว่ามันว่ายชนอยู่กลางน้ำนะ เดี๋ยวหมอนหมิ่นจะลูดนะครับ ลูดตัวตะกั่วให้ขึ้นมาอีกนะอยู่กลางสายนะครับทุ่นมันจะเซตไวขึ้นนะครับแต่ว่าตัวสายหน้ากับ เหยื่อเขาจะค่อยๆโรยๆลงนะเพียงแต่ว่าทุ่นเราจะตั้งไวขึ้นนะครับอ่ามันจะทำให้ โอกาสที่จะทอยล้ำหน้ายากถ้าเราใช้เหยื่อเบาๆนะครับแต่เราใช้เหยื่อหนักปั้นเม็ดเนี่ยทอยสุดสายยังไงก็ล้ำหน้านะครับเราต้องทอยหย่อนให้ลงตำแหน่งที่ทุ่นจะตั้งฉากจริงๆนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราทอยไปใหม่นะ เดี๋ยวรูดให้ดูเลยนะครับ หมอนมินจะรูดตะกั่ว นี่รูดตะกั่วขึ้นมาอย่างนี้นะสูงๆนะครับ ทุ่นมันจะเซตไวนะครับทุ่นจะเซตไวนะ ไปเลยนะครับ นี่แหละครับคือเสน่ห์นะครับเสน่ห์ของชิงหลิวนะ ข้อดีของการตก บ่อที่เก็บตกราคาคันไม่แพงนะครับหมอนหมิ่นชอบนะครับ เราจะมีมีโอกาสที่เราจะ ค่อยๆไล่หานะครับพี่น้อง มันจะไม่เหมือนที่เรา ไปตกค่าคันแพงๆนะเราไม่มีเวลาไล่นะครับมันจะ มันต้องตักตวงนะครับ เห็นไหมครับมีอาการนะเห็นไหมเห็นไหมมีอาการนะครับ คือพอมันเป็น balance เนี่ยอาการมันจะค่อนข้างจะหลากหลายนะครับเราต้องดูดีๆว่ามันมีปลาเล็กปลาน้อยอ่ามีการกินไหมนะครับ มันจะคนละแบบกับไม้ตายนะไม้ตายลงไปแล้วเขาจะนิ่งเลยนะครับเพราะว่าถ้าเป็นแค่ปลาเล็กๆมันดึงเหยื่อเนี่ยมันก็ไม่ ขยับนะเพราะมันมีตะกั่วถ่วงอยู่นะครับแต่ตัวนี้คือมันเป็นมันมีความเบาพอดีมัน balance มันสมดุลกันไว้นะครับมันมีอะไรมาเบียดมาโยกนะและอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้มันไม่ได้กินตะกั่วเยอะนะครับ มันก็จะมีความ sensitive สูงนะครับการให้ตัวการขยับก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ มันเป็นเข้ามาช่วงเย็นนะครับช่วงเย็นบ่อนาเล็กเนี่ยถ้าเกิดเลยสี่โมงไปแล้วก็ค่อนข้างจะอืดนะครับมันจะกินจัดเนี่ยอยู่สามโมงสี่โมงนี่เขากินดีเลยนะครับตัวนี้น่าจะประมาณสักสี่โมงนิดๆแล้วมั้งครับ ดูอาการนะครับดูอาการโห หมอนหมิ่นก็อยากให้พี่น้องได้เห็นอาการ balance นะ balance งาน balance มันต้องมีบนมาเก็บบ้างนะครับบนมาบนมากินบ้างละ ต้องรอใจเย็นๆนิดนึงเพราะมันมีปลาใหญ่เข้ามามันน่าจะเป็นนวลจันทร์นะครับมันก็เลยแตกฝูงออกไปนะครับ เดี๋ยวเราทอยไปใหม่ได้นะครับ ทอยไปใหม่ได้ รูดขึ้นสักนิดนึงนะมันค่อนข้างจะ ตึงไปหน่อย ปั๊บ นี่เห็นไหมครับทุ่นมันอยู่อย่างนี้นะนี่นี่นี่ เราก็ต้องกดสายช่วยเขานิดนึง ทุ่นที่เขาทำขาสั้นนะครับถ้าเทียบ body เทียบหางแล้วขาเขาสั้นเนี่ยเขามีเจตนานะครับไม่ใช่เขาทำผิดนะครับ เขาต้องการให้มันค่อยๆ ทุ่นค่อยๆ balance ตัวเองแล้วก็ตะกั่วลงไปนะครับตะกั่วลงไปเหยื่อลงไปแล้วให้มัน slow down ลงนะครับค่อยๆกระดกขึ้นนะครับ ถ้าขามันยาวนะครับขามีน้ำหนักมากเนี่ยเวลาเราทอยไปปุ๊บเนี่ยแน่นอนตัวทุ่นเองเนี่ย เขาตั้งด้วยตัวเขาเองแล้วเพราะตัวเขาหนักนะครับอ่าไม่ตะกั่วยังไม่ได้ดึงเขาเลยนะครับเหยื่อยังไม่ดึงเขาก็สามารถพลิก ตัวเขาได้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นทุ่นลักษณะแบบนั้นนะครับขาสั้นๆ ลักษณะแบบนี้ค่อนข้างจะมีน้อยนะครับ ค่อนข้างจะมีน้อย เราลุ้นกันอีกสักนิดไปแล้วนะครับไปแล้วอือหือมันมันเป็นการโบกนะครับมันไม่ได้ตอกนะครับเห็นไหมครับมันจะกดลงไปนะมันจะกดลงไป ไม่เป็นไรครับ มันมีแต่กุ้งตัวใหญ่แล้วนะ มันก็จะกินตัวเล็กๆ เอาละ เราทอยไปก็กดสายไว้นะครับเพื่อที่จะ ให้สายเมนเขาจมน้ำเร็วๆนะ เพราะถ้าสายเมนลอยเนี่ยบางครั้งมันทำให้อาการทุ่นมันเปลี่ยนเพี้ยนได้นะครับ เอาละ จริงๆทุ่นตัวนี้เป็นงานบาลานซ์แต่ถือว่าทุ่นมันเล็ก ดอกเล็กนะครับกินตะกั่วน้อยนะครับ ถ้าเราฝึกหัดตกบ่อ fishing ธรรมดานะครับบ่อที่ตกช่างออกเราตก ตกงานกินตะกั่วได้เลยนะครับ หนึ่งกรัมขึ้นไปนะครับให้สวยๆแล้วก็ หนึ่งจุดห้า กรัมนะครับได้เลยนะครับ เวลามันกินทุ่นที่เรา กินตะกั่วแล้วทุ่นดอกใหญ่เราตั้งถูกต้องนะครับมันจะตอกให้เราเห็นแบบชัดๆนะครับ หนึ่งข้อสีนะเวลาเขาพูดหนึ่งข้อสีหนึ่งข้อดำแค่หนึ่งข้อดำเนี่ย เราจะเห็นถึงความกระชับของมันแล้วเราวัดได้เลยนะครับ เราจะสื่อสารถึงกับทุ่นเราได้เลยนะครับทุ่นดอกใหญ่ๆนะ อย่างงานไม้ตายนะครับไม้ตายเกาหลีเนี่ยถ้าปลากินเคี้ยวๆนะครับแบบตกแบบแบ่งตะกั่วนะครับ มันขยับถอนแค่ครึ่งข้อสีนะครับหรือหนึ่งข้อสีไม่ต้องถอนทะลุฟ้านะเขาวัดกันแล้วนะครับ ไม่ต้องรอให้มันถอน ขนาดนั้นนะอย่างหมอนหมิ่นให้พี่น้องดูนะครับคือเรารอให้อาการมันถอนให้เห็นกันชัดๆว่ามันถอนเนี่ยมันถอนแบบนี้นะครับ ไม่ได้ไปชิงฉวยจังหวะกับเขานะ แต่ถ้าเป็นงานแข่งนะครับถ้าเรามองอ่านว่ามันกินแล้วเนี่ยเราต้องวัดเลยนะครับ เพื่อที่จะสร้างโอกาสที่จะ ได้ปลาไปชั่งแล้วก็กลับมาตกใหม่นะรูปแบบมันก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ น่าเป็นช่วงเวลาที่เขาห่างตัวนะครับ โชคดีมากๆนะครับในช่วงนาทีทองเนี่ยเราก็สามารถ เก็บได้หลายแต้มนะครับแล้วก็ไซส์สวยๆเลยนะครับแล้วให้พี่น้องได้เห็นอาการทุ่นสวยๆนะครับ วันนี้ก็ โอเคเลยนะครับถือว่า มาทำการบ้านให้พี่น้องเราได้เห็นนะครับสัปดาห์ที่แล้วนะครับหมอนหมิ่นนั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับฝั่งตรงข้ามฝั่งนู้นนะครับ ตั้งกล้องที่จะซูมมาโอ้โหพอแดดบ่ายเข้ามานะครับมันมันมันเป็นแดดที่จะค่อนไปทางจะปลายฤดูฝนแล้วเนี่ยตู้คอนเทนเนอร์เงาเนี่ยมันเข้ามา ตรงทุ่นเราเลยแล้วหมอนหมิ่นตกในระยะสี่ห้า ห้าสี่อย่างเงี้ยคือไกลๆเนี่ยยาวๆเนี่ยมันเข้าเงาพอดีนะครับแต่ถ้าเกิดตกสองเจ็ดสามศูนย์เนี่ยอยู่ใกล้ๆเนี่ย ก็พอได้นะครับแต่ว่าหมอนหมิ่นเองเนี่ยอยากจะตกในระยะไกลๆให้พี่น้องเอ่อมือใหม่ที่เห็นนะครับเราจะเห็นโอ้ตกระยะ สี่ห้าห้าสี่เนี่ยมันประมาณไหนยังไงเราเราเราจะพอได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ได้นะครับแน่นอนสองเจ็ดสามศูนย์ สามหกเนี่ยมันใกล้ๆครับมันตกง่ายนะตกง่ายแต่การตกระยะยาวๆนะครับมันมีเสน่ห์ของมันการคุมการวัดนะครับ การที่เราจะมองทุ่น มันจะมีเสน่ห์ของเขานะครับ ซึ่งถ้าว่าปลามันยังหาได้ในระยะไกลนะครับไม่ใช่ว่าปลาอยู่ติดตลิ่งเนี่ยเรายังหาตัวปลาได้เราก็ตกในระยะที่เราชอบได้นะครับแต่น้องๆมือใหม่เนี่ย เอ่อไม่ต้องไปท้อว่าอุ้ยเราตกไกลไม่ได้เนี่ยจะหาปลาได้ไหมปลาเนี่ยมันสามารถมีให้เราพอได้ค้นหานะครับ ระยะหนึ่งแปดสองเจ็ดก็เป็นระยะที่เราต้องดูทำเลนะครับดูทำเลให้เป็นแล้วเราก็ ถ้ามีนานาท่านอื่นที่เขาตกพี่น้องเราตกอยู่เราก็ได้ตัวนะเราก็จำไว้ว่าเวลาเราจะไปตกเนี่ยเราก็ไปตกในจุดนั้นบริเวณนั้นเนี่ยปลามันก็จะวนฝูงอยู่อยู่บริเวณที่เราจะตกนะครับเพราะว่า ทำเลใต้น้ำเนี่ยเรามองไม่เห็นนะครับเราไม่รู้ว่ามันอยู่อยู่สภาพไหนฝูงปลามันอยู่ตรงไหนถ้าปลาไม่หนาแน่นจริงๆเนี่ย เขาไม่ได้ไปทั้งบ่อนะครับ เขาก็จะเลือกอยู่ในทำเลที่มันดีนะครับแหล่งที่มันปลอดภัยนะครับแต่แน่นอนถ้า ในทำเลในบ่อที่ปลาเยอะๆนะครับมันมันปลามันวิ่งไปทั่วเราตกยังไงเราก็มีโอกาสได้ตัวนะครับอันนี้ก็ฝากพี่น้องเรามือใหม่ถ้าจะฝึกจะซ้อมนะครับเราก็ต้องไปในจุดที่มันมีปริมาณปลาให้เราสามารถที่จะได้ตกได้เห็นอากาศนะครับถ้าเราไปตก ในจุดที่มันไม่มีปลานะครับมันก็ทำให้เราอาจจะรู้สึกว่าเราตกไม่ได้ วิธีการตกผิดไหมเราตั้งถูกต้องไหมเหยื่อไม่ดีไหมมันจะทำให้เราเกิดความสงสัยนะครับดังนั้นเนี่ยเราไปตกในบริเวณจุดที่ มีพี่น้องเราไปตกแล้วได้ปลานะเราก็ไปตกระยะเดียวกับเขานะครับ ใช้เหยื่อที่ใกล้เคียงกันนะเป็นเขาเรียกว่าการลอกการบ้านนะครับเมื่อเราจะฝึกเราจะหัดเนี่ยวิธีลอกการบ้านวิธีการ ดูนะครับก็ยังเป็นสิ่งที่สำคัญที่ดีเสมอหมอนหมิ่นเองก็เช่นกันนะครับเราไป แม้แต่ทุกวันนี้ไปตกนะครับเราก็ไปดูเห็นพี่น้องก็ตกอยู่เราก็ต้องดูว่าเขาใช้เหยื่ออะไรประมาณไหนในบ่อที่เราไม่เคยไปนะครับตกกันระยะไหนนะครับแล้วเราก็ดูแล้วก็เอามาปรับใช้นะครับว่า ข้อมูลที่เราได้รับมาเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยเราก็มาพินิจพิจารณาดูแล้วเราก็ แก้เกมตามประสบการณ์เรานะครับบางครั้งนะครับเราก็ตกตามพี่ๆน้องๆเราที่ตกไปเลยก็ได้ผลนะครับเราก็ได้ตัวนะครับอย่างตอนนี้ไม่เกี่ยวกับไม้ตายหรือบาลานซ์นะครับเรามาตกช่วงที่ปลาเขา กินช้าแล้วนะครับมันอาจจะมีเก็บท้ายอีกนิดหน่อยก่อนที่จะเย็นนะครับอาจจะมีโอกาสที่จะได้ตัวเขานะครับเดี๋ยวรอเขาอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวหมอนหมิ่นก็จะขออนุญาตเก็บอุปกรณ์แล้วนะเดี๋ยวจะเย็นเพราะว่าช่วงนี้มันจะเข้า ปลายฝนต้นหนาวแล้วนะครับ พอจะ สี่โมงครึ่งห้าโมงเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเย็นแล้วนะครับ ปลาก็เหมือนกันนะครับเขาก็ขยับเวลาขึ้นมานะครับหมายถึงว่า เเขาก็จะไม่กินเย็นมากนะมันจะมืดแล้วนะครับ
ตัวปิดท้ายของเกมวันนี้ก็มาแล้วนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่รับชมจนจบคลิปนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องมือใหม่ อย่างไรฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หมอนหมิ่นด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ